ตอนสักสิบกว่าปีที่แล้วถ้าใครติดตามตลาด หุ้นบ้านเราก็จะเห็นว่าขนาดของเราอาจจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี วันนี้เราก็เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งที่เราสามารถผลักดันให้ขนาดของตลาดหุ้นไทยขึ้นไปเกิน ขนาดของ จี ดี พี แล้ววันนี้เนี่ยธุรกิจขนาดใหญ่ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ผมว่าเกือบทั้งหมดแล้วล่ะก็ได้เข้ามาระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ซึ่งก็เป็นเป้าหมายหลักอันหนึ่งที่เราเคยวางไว้ในในอดีต ฝั่งของนักลงทุนเองก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน เพราะตลาดทุนเนี่ยมันเกิดขึ้นฝั่งเดียวไม่ได้ ถ้าจะเป็นแหล่งระดมทุนที่มีประสิทธิภาพก็ต้องมีนักลงทุนที่เข้ามาลงทุนด้วย เดิมเนี่ยเราก็จะมีหลักของนักลงทุนในประเทศอยู่สักล้านกว่าคน วันนี้เราก็เกือบๆจะสามล้านคนนะครับ ก็ถือว่าก็ประสบความสำเร็จอีกระดับหนึ่ง แล้วถ้าดูองค์ประกอบของตลาดทุนก็จะมีทั้งสถาบันไทยนะครับต่างประเทศวันนี้ก็เยอะมากเลยครึ่งหนึ่งของตลาด โดยเฉพาะถ้ามองสภาพคล่องนะครับเราก็เป็นที่หนึ่งในอาเซียนนะครับในช่วงผมเข้าใจว่า หกเจ็ด ปีที่ผ่านมา อันนี้ก็ก็ตอกย้ำนะครับถึงพัฒนาการที่มันเกิดขึ้นในตลาดทุนบ้านเรา เราก็เป็นตลาดทุนที่สามารถตอบโจทย์ภาคธุรกิจ ในประเทศได้ ผมคิดเกือบจะทุกภาคส่วน แล้ววันนี้เนี่ยตลาดทุนไทยเราก็จะก้าวข้ามการเป็นตลาด ทุนเฉพาะให้ธุรกิจขนาดใหญ่มาระดมทุน เราเริ่มจะมองไปถึงธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กไปถึง เอส เอ็ม อี ไปถึงสตาร์ทอัพเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า Infrastructure ต่างๆก็วางไว้หมดแล้ว เราพร้อมที่จะรองรับ การเข้ามาระดมทุนของฝั่งของภาคธุรกิจในประเทศ ทุกขนาดเลย ฝั่งของนักลงทุนเองเนี่ยผมคิดเสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือเราก็มี ส่วนผสมของนักลงทุนที่อาจจะ ค่อนข้างที่จะ balance นะฮะที่ที่ balance ระหว่างสถาบันกับนักลงทุนบุคคล ถ้าเรามี balance ได้ก็ดีในวันนี้ผมคิดว่าตลาดทุนไทยเนี่ยก็ทั้งฝั่งของการเป็นแหล่งระดมทุนก็เริ่มจะตอบโจทย์ได้ได้หมดแล้ว แต่คราวนี้เราวางกฎเกณฑ์วาง infrastructure ต่างๆ ที่จะพร้อมรองรับ ธุรกิจ ทุกขนาดนะครับ แล้วก็ฝั่งนักลงทุนเองเนี่ยแน่นอนมันยังมี room ที่จะให้โตไปอีกได้ และผมก็เชื่อว่าเราก็มีมีมีเสน่ห์ระดับหนึ่งด้วยตรงนั้นนะครับ สมาคมนักวิเคราะห์การลงทุนเนี่ยบทบาทสำคัญอันหนึ่งก็คือในการที่จะทำให้ ข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยมันถูก digest ออกมาและถูกวิเคราะห์มองภาพในอนาคต เพื่อที่จะ feed เข้าไปสู่สาธารณชน สู่ investment community ให้ทุกคนได้ได้มีภาพที่ที่ชัดเจนที่ผ่านการวิเคราะห์มาแล้ว เพราะสุดท้ายเนี่ยมันก็จะนำไปสู่ ไอ้กลไกที่สำคัญที่สุดของตลาดทรัพย์เลยก็คือไอ้ price discovery process หรือกลไกการค้นพบราคาของบริษัทว่าควรจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับในระยะยาว วันนี้ถ้าเกิดเราไม่มีนักวิเคราะห์เลยหรือนักวิเคราะห์เลือกที่ไม่วิเคราะห์อะไรเลยเนี่ย กลไกของการค้นพบราคามันก็จะเกิดขึ้นด้วย โมเมนตัมของการเทรดต่างๆ ซึ่งอาจจะไม่ได้นำไปสู่ราคาพื้นฐานที่เป็นจริง วันนี้ฉะนั้นบทบาทนักวิเคราะห์มีความสำคัญมากๆ แต่วันนี้อาจจะยังทำได้ไม่เต็มที่ฝั่งของนักวิเคราะห์เนี่ยถามว่าโตตามทันหรือเปล่านี่ก็ยังโตตามไม่ค่อยทัน นะคือจำนวนนักวิเคราะห์จริงๆค่อนข้างจะเท่าเดิมนะครับหรือแม้กระทั่งลดลงซะด้วยซ้ำเพราะสภาพเศรษฐกิจเพราะว่า สภาพของตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็เลยทำให้จำนวนนักวิเคราะห์บุคลากรเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเร็วเท่ากับขนาดของตลาดหลักทรัพย์โจทย์ใหญ่ก็คือว่าจะทำยังไงเนี่ยที่จะทำให้ มันมีบทวิเคราะห์ของหุ้นที่เข้ามาจดทะเบียนเนี่ยมากกว่านี้นะครับถ้าเราไปดูเนี่ยนักวิเคราะห์ อาจจะวิเคราะห์หุ้นอยู่ประมาณสักสามร้อยบริษัทนะครับแต่ว่าวันนี้เรามีเกือบเก้าร้อยก็อีกมันยังมีแกลบอยู่อีกค่อนข้างเยอะนะครับผมคิดว่าบทบาทของสมาคมก็ต้องมาเติมเต็มตรงนี้ที่ผ่านมาเราก็พยายามได้ออกข้อเสนอแนะหลายอย่างนะครับแล้วก็มันก็มีทั้งทั้งนำมาปฏิบัติจริงด้วยก็คือเป็นการให้ทุนนะบริษัท หลักทรัพย์ นะฮะมามาวิเคราะห์หุ้นตัวเล็กๆที่ไม่มีใครวิเคราะห์เนี่ยเพื่ออย่างน้อยๆทำให้ มันมีข้อมูลของบริษัทเหล่านี้เข้าไปสู่สาธารณชนก็โชคดีเรามีกองทุนพัฒนาตลาดทุน ซี เอ็ม ดี เอฟ นะครับที่ให้ทุนตรงนี้ด้วย แต่นักวิเคราะห์สมาคมวิเคราะห์เราก็เป็นตัวกลางประสานตรงนั้นไปเป็นบทบาทหนึ่งที่เราทำอยู่อีกบทบาทหนึ่งก็คือว่าต้องยอมรับว่า ช่วงที่ผ่านมาก็จะมีธุรกิจใหม่ๆเข้ามาเยอะ อุตสาหกรรมประเภทใหม่ๆนะครับที่อาจจะไม่ได้มีในอดีตเนี่ย แน่นอนนักวิเคราะห์ก็จำเป็นที่ต้องเพิ่มศักยภาพตัวเอง วันนี้สมาคมนักวิเคราะห์ก็พยายามที่จะ provide เรื่อง training ต่างๆเรื่อง education เรื่องอะไรใหม่ๆวิธีการประเมินมูลค่าแบบใหม่ๆหรือแม้กระทั่ง อี เอส จี ที่กำลังเป็นกระแสอยู่เนี่ยว่าจะทำยังไงที่จะเอาตรงนี้เข้ามา ประกอบกับการวิเคราะห์ได้ตอนนี้เราเริ่มมี เอ ไอ นะมี generative เอ ไอ มีหลายๆอย่างเลยที่สามารถช่วยได้ในวันนี้สมาคมวิเคราะห์ก็กำลังจะตั้ง ตั้งโปรเจกต์นี้ขึ้นมาอยู่ว่าไอ้หกร้อยบริษัทที่เหลือเนี่ย เดิมเคยคิดว่าจะเอาคนมานั่งวิเคราะห์ทั้งหมดเลยมันก็อาจจะยาก วันนี้เราเริ่มจะมองไปทาง เอ ไอ นะดังนั้นผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยถ้ามันทำได้สมบูรณ์แบบเราก็น่าที่จะผลักดันให้มันเกิดงานวิเคราะห์ ที่ ที่สูงขึ้นนะ penetration rate เข้าไปสู่บริษัทที่จดทะเบียนอยู่เนี่ยที่สูงขึ้นเข้ามาสู่สาธารณชนครับ ส่วนตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยความที่ตลาดหลักทรัพย์ก็เหมือนเป็นเจ้าของห้างนะครับมันมี product เต็มไปหมดเลยที่เอาเข้ามานะครับแล้ววันนี้เนี่ย อาจจะคนที่เข้ามาเดินซื้อของในห้างเนี่ยเวลาอาจจะถามพนักงานในห้างว่าเอ๊ะ ตัวนี้คืออะไรเนี่ยตอบไม่ได้ไงอย่างที่ผมบอกเพราะเรามีเก้าร้อยสินค้าแต่ว่ามันมีมันมีสินค้าที่ที่คนสามารถตอบได้สักสามร้อยสินค้าอีกหกร้อยทำยังไงดีมันตอบไม่ได้ฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ก็เป็นเป็นหน้าที่นะต้องต้องทำงานด้วยกันนะครับว่าเราจะทำยังไงเนี่ยที่จะตอบโจทย์ตรงนี้วันนี้ถามว่า คนที่มาเดินซื้อของในห้างของเราเนี่ย มีข้อมูลครบถ้วนไหมนะครับอย่างแน่นอนเวลาเราเข้าไปไม่ว่าเราจะไปห้างอะไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องการที่มีพนักงานขายของที่สามารถบอกเราได้เอ๊ะอันไหนดีกว่าอันไหนจะซื้ออันไหนดีนะครับคือมันเยอะมากๆนะครับหรือ Product ใน TFEX ที่ไม่ได้พูดถึง TFEX เลย TFEX ก็มี Product โอ้โหเยอะแยะเลย Futures Option อะไรเยอะไปหมดเลยเนี่ยวันนี้เนี่ย ในแง่ของการสร้างบุคลากรเข้ามาในตลาดทุน ด้วยการใช้การวิเคราะห์เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น นะผมเคยมีแนวคิดว่าน่าจะตั้งเป็น Academy ขึ้นมาเลย นะ Academy สำหรับนักวิเคราะห์ โดยเอาเด็กจบใหม่นะครับหรือก่อนจะจบเนี่ยจากมหาลัยแล้วเข้ามา เราก็ train เลย และการ train on the job training ง่ายๆ คือให้วิเคราะห์ไอ้หุ้นที่ ยังไม่มีใครวิเคราะห์อันนี้ก็สามารถทำให้มีบทวิเคราะห์ออกมาได้ ขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้เองที่บอก เอ ไอ มันเริ่มก้าวหน้าไปมากแล้ว เอา เอ ไอ มาเป็นผู้ช่วยด้วย จากเดิมที่คนหนึ่งอาจจะ cover หุ้นได้ สิบ สิบห้า ยี่สิบ ตัว โอ้พอมี เอ ไอ เข้ามา cover ได้เยอะเลยนะครับแต่อันนี้ก็เราวางแผนด้วยกัน แล้วเสร็จแล้วเนี่ยบุคลากรที่ผ่านงานวิเคราะห์มาแล้ว สองสาม ปีใน Academy นี้ บริษัทหลักทรัพย์อยากจะซื้อตัวไปทำเอาไปเลยนะครับ หรือว่าอยากจะไปเป็น ไอ ซี ก็ได้นะผู้แนะนำการลงทุน อยากจะเป็น Fund Manager อยากจะไปเป็น ไอ บี เป็น ไอ อาร์ ซึ่งวันนี้ขาดแคลนกันเยอะเลย แล้วก็ผลิตต่อไปเรื่อยๆนะครับ ความท้าทายหลักเลยผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเราเข้าสู่โลกของ Digital Transformation นะครับ อันนี้สำคัญมากๆเลย เพราะมันเป็นมันเป็นโลกของอนาคตที่จะถูกขับเคลื่อนหลายๆอย่างเกือบจะทุกอย่างแม้กระทั่งเศรษฐกิจเองเนี่ยก็จะถูกขับเคลื่อนด้วยดิจิทัล เทคโนโลยีต่างๆ ฉะนั้นมองไปได้เลยว่าบริษัทที่จะเข้ามาระดมทุนส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นบริษัทเทคโนโลยีต่างๆที่จะเข้ามาเริ่มระดมทุน ฉะนั้นวันนี้เนี่ยตลาดทรัพย์ต้องทำตัวให้พร้อมในการที่จะรองรับการเข้ามาระดมทุนของบริษัทเหล่านี้ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยความท้าทายคือหนึ่งเราพร้อมไหมที่จะรองรับธุรกิจประเภทใหม่ๆ แน่นอนตลาดทรัพย์อยากทำอยากได้ S curve อยากได้ New Economy อยากได้อะไรที่เขาบอกเป็นจุดอ่อนของประเทศไทยไม่มีพวกนี้เลย ผมคิดว่าตลาดทรัพย์เริ่มมองตรงนี้แล้ว แต่ว่าที่ท้าทายไปกว่านั้นคือ มันตอบโจทย์บริษัทเหล่านี้จริงไหม เพราะวันนี้เนี่ยตลาดทุนมันไม่มี พรมแดนละใครอยากลงทุนที่ไหนก็ได้หมด ในรูปแบบการระดมทุนนะถ้ามันจะเป็นโทเค็นมันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้มันจะมี Product ใหม่ๆเยอะแยะไปหมดเลย ที่บริษัท รุ่นใหม่ๆเขาอาจจะอยากได้แบบนั้นงั้นเราก็ต้องพร้อมตรงนี้ด้วย ส่วนประเด็นสุดท้ายประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือฝั่งของผู้ลงทุนเอง ก็ต้องให้โตตามตามทันฉะนั้นตลาดทรัพย์เนี่ยนอกจากจะตอบโจทย์ของผู้ระดมทุนนะฮะแต่ตลาดทรัพย์ก็ต้อง ก็ต้องหาหรือสร้าง Product ที่สามารถสร้างผลตอบแทนให้นักลงทุนได้ และโดยเฉพาะเรากำลังจะเข้าสู่ aging population ปัญหาใหญ่ของประเทศเราเลย งั้นเงิน pension เงินบำนาญต่างๆ มันอยู่ในตลาดทุนไง ตลาดทรัพย์โจทย์ใหญ่คือจะทำยังไงเนี่ยให้เงินที่มันอยู่ในตลาดทุนไทยเนี่ยมันต้องโตต้องตอบโจทย์ง่ายๆ คือทั้งฝั่งผู้ระดมทุน ฝั่งนักลงทุนที่ต้องการผลตอบแทนที่ดีจากการลงทุน ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายในยุคที่พรมแดนของตลาดทุนมันไม่มีแล้ว